อาจารย์ครับเลขคู่ศรัตรูมี13มี25มี37แล้วมันมีเลขอะไรอีกไหมครับ อีกเลขหนึ่ง67เขาเรียกว่าคู่ตรอบตรม67รวมได้13เห็นไหม เป็นเลขคู่ศรัตรูด้วยถ้าเราใกล้ถึงเลขนี้ เราก็หลีกเลี่ยงซะ เพราะแล้วจะเลี่ยงไงผมถ้าผมอายุ66แล้วจะเลี่ยงยังไงครับ ก็ไปสักก่อนก็ไปสักก่อน อ้าวสัตว์ โอ้ตายที่ตายก่อน บอกทำไมที่ตายก่อนมีทางอื่นอีกไหมครับ <laughs> ก็หลีกเลี่ยงซะ
อ๋อโอเคโอเค
พอจะเข้า 67แล้วก็ไม่บอก67แล้วบอกกับ68ไป2ที จริงเหรอจริงเหรอ จริงจ้ะ ออกแต๋ว ตลกออกแต๋วตลกออกแต๋ว มันจะรู้ทำไม